ยองสวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง AjummasChannel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะข่าววงในนะคะ NetEase ก็ได้ปล่อยนะคะ โมเดล ใยสี่ฤดูกับ skill มาแล้วนะคะ ทุกคนเหลือแค่รายละเอียดใช่ไหมที่ยังไม่ได้ปล่อยออกมาเท่านั้นแหละนะคะ เธอมาแล้ว อุ้ยเนี่ยมันเป็นร่างก่อน อีโวกับ อีโว จริงๆด้วยนะคะ เรื่องนี้ ร่างสีชมพูนะคะ ร่างซากุระ แล้วก็ร่างฤดูหนาวนะคะ ชอบจังเลยอ่ะ เก๋มากนะคะ สวยเนาะเป็นตัวที่สวยมากนะคะ เยลากไม้ <laughs> เยลากไม้เยสีฤดูนะคะ วันนี้เราก็จะมามโน skill กันอีกเช่นเคยนะคะ ว่า เอ๊ะ skill ที่เราเห็นนั้นมันจะมีรูปแบบอะไรอย่างและที่เราเดาๆกันว่า มันเป็นเขตสี่ฤดูเนี่ย จะใช่ไหม อ่ะมาลุ้นกันว่าหวยจะถูกไหมนะคะ ทุกคน อ่ะโอเคมาเริ่มดูเลย ไม่รู้ว่าเสียงจะดังไหมแต่ถ้าดังก็อุ๊ยอะไรอ่ะ น่ากลัวมากนะคะ ไปไม่รอดแล้วคอมฉัน เฮ้ยอะไรอ่ะ งงมากเธอคอมไปไม่รอดแล้วสู่ขีด มาดูกัน เป็นแมงอะไรอ่ะ แมงในฤดูหนาวใช่ไหมอีตัวตะเกีย มันเป็นอันนี้ป้ามิตมาสโนใช่ไหม สร้างสัญลักษณ์ไม่เหมือนกันนะเธอเห็นไหมดูดิ อันนี้เป็นดอกไม้บานใช่ไหมและอีกตัวเป็นดอกไม้ตูมนะเออถ้าได้ดูแล้วก็
私こそが人の世を巡る四季。
ความคมชัดเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ พี นะคะ ช่องเรา เอามือจิ้มปากจิ้มใจเวอร์ มันน่าจะมีสีนกเนาะสีสัตว์
四季は生命の奏でる楽章。
โอ้
そして私は
ย โมโมเฮทีเอ้ย
その音を聞くものなの。
นี่ไงมีกวางใช่ไหม อ๋อ นี่ไงมันเป็นสัญลักษณ์มันมีกวาง มีนกนางนวลใช่ไหม นกนางแอ่น แล้วก็มีไอตัวฟัฟเฟอร์อะไรสักอย่างที่มันเป็นของฤดูเป็น
冷たい秋風だね。野原を飛ぶ小さな星さんたち。
ฤดูอะไรฤดูหนาว เออ
大きくなったら
อ๋อมีปลาด้วยนี่ทุกคนมีปลาด้วยปลานี่ของฤดูอะไร
夜空を照らす星々になってね。
อ๋อ นี่มันมีสี่สัตว์จริงๆด้วยทุกคน เออ สัตว์ประจำฤดูอะเนาะสี่ตัว อ่ะ โดนยูกิกลืนกินไปแล้วหนึ่ง นี่ไงมีปลา มีนก มีกวาง มี กระรอกไหม
もう春なんだね。
อุ๊ย ในอันนี้เป็นสีชมพูเธอเห็นไหมแต่เมื่อกี้สีชมพูมันเป็นสีฟ้านะ
雪、命を優しく包み込む冬からの贈り物なんだよ。
เออสวย
雪が降らないと寂しい冬になるでしょ。
โอ้ยนี่มีแมงผีด้วย อ่ามาละ skill โจมตีปกติ ปุ้ม ปุ้ม อุ้ยมีสี่อันเลยเหรอ อย่าบอกว่ามีสี่อันนะ โอ้ แข่งกับคินารีเวอร์เรื่องนี้ อุ้ยเป็น snowball อุ้ยน่ารัก อุ้ยตอนแรกนึกว่าจะเป็นเกตหิมะนะเนี่ย
世界を彩る秋の紅葉。
ฤดูหนาว มาค่ะเขต เปลี่ยนฤดูไหม โอ้มี debuff บนหัวด้วยนะคะ ไม่เปลี่ยนหรอ
希望を歌う春の花。
นี่ไงเปลี่ยนแล้วฤดูนี้ฤดูหนาวอะ ไม่ใช่หรอ ใช่อันนี้ฤดูใบไม้ผลิมั้ง ใบไม้ผลิใบไม้ร่วง จบหรอ สองเขตหรอ
命を潤す夏の雨。
นี่ไง เอ้ย สี่เขตจริงๆด้วย โอ้ยเลิศ อุ้ยแตกๆอะไรอ่ะ อะไรอ่ะผีร่วง
慈愛に満ちた冬の雪。
ฤดูหนาวแล้วอะไรอีกอันนึง อันนี้ฤดูหนาว โอ้ยเลิศ ชอบอ่ะ เอฟเวอร์ โอ้ skill เยอะนะเนี่ย อย่าไม่เต้อย่านะ อะไรอ่ะ สองอันเองเหรอ skill สาม skill อะไรวะ น่าจะมีสาม skill ป้านี่สีฤดูทุกคนเห็นไหม
希望を歌う春の花。
ยายคิน ทากิกับคินฉันว่าเลยเชียวเหมือนที่เราเดาไว้เป๊ะเลย ผสมกันนะระหว่าง
このままでは終わらせない。
เยทากิยะชะกับยายคินารี
四季の恵みをあなたに。
นะเห็นไหมอุ้ยฮิวด้วย สีชมพูฮิว
命を潤す夏の雨。
ทู damage หรอ damage ขาวนี่
四季の恵みを
โอ้เลิศอ่ะ
あなたに。
อ๋อมันไม่ใช่เขตเราเว้ย มันเป็น feel ฝั่งตรงข้ามนะ มันเปิดใส่ฝั่งตรงข้ามทุกคน เอ๊ะถือว่าเราก็มีเหมือนกัน เราอยู่ข้างหลังเปล่า
世界を彩る秋の紅葉。
อุ้ยเราเสียเลือดแฮะ อุ้ย concept เลือดเหมือนกันนะ แล้วถ้ามันตายมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ
四季の恵みを
เมื่อกี้คือโมมิจิ
あなたに。
ตายยัง
慈愛に満ちた冬の雪。
ตายได้ยัง ฟาสกัดเลือดตัวเองตั้งสี่หมื่นแปดนะทุกคน feel แลกเลือดนะเนี่ย
四季の恵みをあなたに。
อะไรวะเธอ skill เยอะมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปกอดู slow นะคะ สามฮิตหรอ ตีหมู่สามฮิตอะ ไปต้องเอาโกเซนมาด้วยวะ เกลียดการที่เอาโมโม เอส อาร์ มานะทุกคน เรื่องนี้ อ่ะ ไปดูบาโนกันค่ะ skill ยาวมาก skill นานมากทุกคน อ่ะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะ ฤดูจะเปลี่ยนที่ skill สองใช่ไหมมีสาม skill นะคะ skill normal ศูนย์ไฟเนาะ skill สองกดใช้สองไฟแล้วก็ skill สามจะเป็นโจมตี อืมอันนี้เป็นการเปลี่ยนเขตเหมือนทากินะคะแล้วก็เหมือนคินด้วยคินมันจะอยู่ที่ normal มั้งทากิ หวานและเชียวทากิแน่ๆ สีมันมีอยู่แล้วนะทุกคน อันนี้ก็กดเพื่อเปลี่ยนใช่ไหมมี buff อะไรบนหัวบ้างเนี่ย buff อะไรไม่รู้นะคะเลขสี่แล้วก็มีเกราะอันนี้จะเป็นเกราะป้องกันนางนะคะ เออ แล้วก็มีการเพิ่มต้านทานสถานะด้วยนะคะ เออเลิศแฮะ น่าน่าจะเป็น buff ของอะไรก็ไม่รู้แต่ไม่รู้ว่าเขตน่าจะมีฝั่งเราด้วยนะแต่เราไม่เห็นเลยอะ่ะคงจะอยู่ข้างหลังนะคะแต่ตอน preview นี้มันเห็นอยู่นะว่าอยู่ข้างหลังเราเห็นไหม คิดว่าน่าจะมีข้างหลังเราด้วยน่าจะคุมทั้ง field นะคะเหมือนยายคามุยะ อืมอ่ะมาดู อันนี้เป็นปกติเหรอ กดปุ๊บ
希望を歌う春の花。
กดปุ๊บหักเลือดตัวเองแล้วก็ไปฮิวเพื่อนนะคะเขตสีชมพูเนี่ย อืม อะไรไปเอาติดปิดผนึกมาจากไหน นี่ปิดผนึกอันนี้ด้วยนะทุกคนพาสซีฟมิตามะ อ่ะพอเริ่ม turn ของเพื่อนนะคะจะทำการ debuff อะไรไม่รู้สีแดงใส่ฝั่งตรงข้ามนะคะเมื่อกี้มันไม่มีเห็นไหม เออพอเริ่ม turn ยายโกเซนปุ๊บก็มีเลยหรือเปล่า หรือไม่ก็จบ turn ยาย สี่ฤดูแหละก็สองกรณีนะคะ อืม ตีปุ๊บ อ่าไม่เห็นมีเลยเมื่อกี้ยังเด้งขึ้นอยู่เลย ตีปกติไม่มีอะไรเลยเหรอ อ๋อเขตนี้เหรอเวลาเข้า turn เพื่อนมันฮิวเลยเหรอ เขตชมพูอ่ะเธอ ดูดิ รถเวอร์ อ่ะ
四季の恵みを
ต่อไปต่อไปอะไรเนี่ยกดอะไรเนี่ย
あなたに命の潤す。
นี่เมื่อกี้เมื่อกี้นั่งกดอะไรก็กดเดิมอ๋อกดนี้แล้วก็กด skill สองเหมือนเดิมใช่ไหม กดสีชมพูอ่ะต่อไปก็สีฟ้านะฮะ
命の潤す夏の雨。
สีฟ้าแล้วกันเนาะมันมีมีสองสีมีฟ้ากับขาว สีฟ้าก็ยังไงบ้างมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ตอนเริ่ม turn ตัวที่มี debuff จะโดน damage นะทุกคนเห็นไหม รถเวอร์มันเป็นมันเป็นของ field หิมะหรือเปล่า
夏の雨。
ฉันว่านะมันน่าจะมันน่าจะแปะตอนจบ turn เยสีฤดูแน่ๆฉันว่า เนี่ยมันมีปิด passive มิตามะด้วยทุกคนอะไรก็ไม่รู้อุ้ยน่าสนใจเวอร์ อืม ยีพวก passive มิตามะแกไม่รอดแน่ <laughs> เฮียมะแกไม่รอดแน่เรื่องนี้ เดี๋ยวก่อนนะดูก่อนนะอะไรเกิดอะไรขึ้นบ้าง อุ้ยมีลิงก์ด้วยอ่ะ แบบไนดะ <laughs> ลิงก์เจ็บเหรอ
四季の恵みをあなたに。
เออ buff สู่ขีด กดก็โดนเหรอ damage
海の宝花は消えぬ。
เออลดแฮ มี buff แดง อ่ะต่อไปสีส้มนะคะ
世界を彩る秋の紅葉。
สีส้มหัดเลือกแล้วก็ อ๋อ หักเลือกเสร็จแล้วก็โจมตีเลยเหรอ ปิดผนึกมิตมะนี่มันเป็นอะไรอ่ะ passive มิตมะเนี่ย
四季の恵みをあなたに。
เลิศอุ้ยแล้วเรามี buff ทองด้วยนะทุกคนเห็นไหม buff ทองที่ต่อสามลืมดูไปเลย อาจจะเอาไปใช้ใน skill สามก็ได้นะคะ
慈愛に満ちた冬の雪。
อ่า อันนี้เป็นหิมะนะ หิมะไม่มี อ๋อ หิมะไม่มีอะไรเลยแฮะ
四季の恵みをあなたに。
หรอหิมะดูไม่ค่อยไม่ค่อยจึ้งเท่าไหร่เดี๋ยวต้องรอรายละเอียดออกนะคะ อันนี้ skill สามเนาะ ยังไม่ได้ ใครพูดวะ อาจจะเป็นวิญญาณชั่วที่อยู่ในตัวนางนะ เออ อ่ะ เป็นไงบ้างทุกคน เดากันถูกไหมว่าเป็นเขตสีฤดู ก็ถูกนะคะ ก็คอนเซ็ปต์มันชัดสักขนาดนี้ เออ ใครจะเดาไม่ออกนะคะ กับเนี่ย ทากิสองอีกแล้วนะคะ skill ตรงนี้ ก็บอกว่าน่าจะดีนะ เป็นทากิ sup นะคะ เออ ก็ยังไม่มีตัวเนาะ เล่นสีๆแบบนี้จะเป็นเขต sup น่าสนใจมากนะคะ และนางมีเกาะอะไรสักอย่างเดี๋ยวนางน่าจะเลิศนะเกาะป้องกันสีชมพูนางเนี่ย อืม ก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัว ที่น่าจะเลิศถ้า skill ไปบงนะคะ น่าจะออกพรุ่งนี้แหละรายละเอียดนะคะ ก็ รอวงในเขาแปลได้ที่กลุ่ม Onmyoji ไทยแลนด์นะคะ จะแปลไหมไม่รู้นะคะแปลเองกันก็ได้นะคะ เรื่องนี้ เลิศแม้ชอบแม้มีใครทายถูกบ้างสำหรับ skill ใหญ่ นี่นะคะ สี่ฤดูคิดว่าก็คงเดาถูกกันทั้งกลุ่มนะคะ มันก็เดาไม่ยากนะคะ เรื่องนี้ โอเค ก็ถือค่อนข้างว่าประทับจิตประทับใจนะ น่าจะน่าจะ top ดูจากทรง meta แม้รอลุ้นนางนะคะ ว่าจะเลิศไหม แต่ฮิวแรงอยู่นะ ถ้าฮิวแบบ recoup นี่น่าจะเลิศ แล้วมีทำ damage มีอะไรอีก มีปิด passive มิตมะด้วย อันนี้อยากรู้มากว่าเงื่อนไขคืออะไร คือค่อนข้างดีนะคะ ตอนนี้พวก passive มิตมะหลาย ๆ อย่างใน พี พี ก็ค่อนข้าง เยอะอยู่อาจจะไปอาจจะเอามาแก้ยายทีมโซคุเรนก็เป็นไปได้นะคะ เลิศเออ แกไม่รอดแน่ พวก passive มิตมะ <laughs> ป่าไม้จะจดจำทุกอย่างนะคะ เรื่องนี้ โอเค ก็ประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับการมโน skill แล้วก็ดู preview แอนิเมชันใหญ่ตัว สี่ฤดูนะคะ ชื่อออกแล้วใช่ไหมชื่ออะไร ชิชิคินคินอะไรสักอย่างนี่แหละเออนั่นแหละนะคะเรียกสี่ฤดูง่ายสุดนะคะ Four Season Four ซีใจ อ๋อเนี่ยมันมีกระต่ายด้วยมันมีกระต่ายมีนกมีอะไรด้วยนะ ชอบมากนะอ่ะแล้วทุกคนล่ะคะชอบหรือเปล่ากับ skill ใหญ่ที่ออกมา ถ้ารายละเอียดคิดว่าน่าจะจึ้งนะ ขนาดเป็น มโนยังจึ้งขนาดนี้นะคะ ก็เดี๋ยวรอชมแล้วกันนะเรื่องนี้ โอเคเนาะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เดี๋ยวก็เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็อันยองค่ะทุกคน